เหตุในพุทธกาลเรื่องครหทิน ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ครั้งนั้นมีหนุ่มสองสหาย ฐานะร่ำรวยพอๆกัน ชื่อสิริคุตกับครหทิน ซึ่งต่างก็นับถือกันคนละศาสนา สิริคุตเป็นอุบาสกยึดมั่นในไตรสรณคม ส่วนครหทินเป็นสาวกของนิครนหรือนักบวชนอกศาสนา ซึ่งพวกนิครนเมื่อเห็นครหทินคลุกคลีอยู่กับสิริคุตก็มักจะยุแย่และสอนให้ครหทินไปจูงใจให้สิริคุตมานับถือพวกตน ซึ่งครหทินก็เชื่อฟังและทำตาม วันหนึ่งเมื่อเห็นสิริคุตยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนจอแจ ครหทินก็เดินเข้าไปถามดังๆว่า สหาย ท่านเข้าไปหาพระสมณโคดมทำไม ท่านได้อะไรในสำนักของพระสมณโคดมหรือ เมื่อเห็นสิริคุตนิ่งเฉยไม่ได้ตอบอะไร ครหทินก็ถือโอกาสพูดต่อไปว่า ท่านไปที่สำนักของพระผู้เป็นเจ้าของเราสิ ไปถวายทาน แล้วท่านจะได้รู้อะไรดีๆ สิริคุตเมื่อได้ฟังคำพูดของครหทินนั้นก็นิ่งเฉยไม่สนใจ แต่ครหทินก็ไม่ท้อ พยายามพูดชักจูงอยู่เรื่อย จนผ่านไปหลายวันเข้า สิริคุตก็เกิดรำคาญ จึงถามกลับว่า สหาย ท่านมาพูดชวนเราไม่เลิกราสักที ถ้าอย่างนั้นท่านก็จงบอกเราก่อนว่า พระผู้เป็นเจ้าของท่านรู้อะไร ครหทินตอบว่า ไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่รู้ ท่านรู้อดีต รู้ปัจจุบัน รู้อนาคต รู้แม้กระทั่งว่าใครทำอะไร พูดอย่างไร คิดอย่างไร รู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะส่งผลให้เกิดอะไรตามมา สิริคุตเมื่อได้ฟังดังนั้นแล้วก็นิ่งคิดสักครู่ ก่อนจะยอมตามครหทินไปที่สำนักของพวกนิครน และได้นิมนต์นักบวชในศาสนานั้นห้าร้อยรูป ให้ไปรับภัตตาหารที่เรือนของตนในเช้าวันรุ่งขึ้นอีกด้วย พอกลับไปถึงเรือนของตน สิริคุตก็ได้สั่งการให้บริวารจัดเตรียมสถานที่ไว้รับรองพวกนิครน สิริคุตสั่งให้คนขุดบ่อเป็นแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว คั่นกลางระหว่างเรือนสองหลังของตน แล้วให้เอาครูสกปรกเหลวใส่จนเต็มบ่อนั้น ให้ตอกเสาเตี้ยๆไว้สี่มุมของบ่อ ขึงเชือกเส้นใหญ่เอาไว้ให้ตึง จัดแจงวางตั่งปูอาสนะตั้งไว้ริมบ่อ หันหน้าเข้าหาบ่อทั้งสองแถว โดยให้ขาคู่หน้าของตั่งวางอยู่บนเชือกที่ขึงไว้ เอาผ้าหนาๆปูทับปกปิดไม่ให้เห็นว่ามีบ่อสี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่าง หลังเรือนให้คนงานเตรียมตุ่มเปล่าใหญ่ๆไว้หลายใบ เอาผ้ามาคลุมแล้วมัดด้วยเชือกกล้วย นอกตุ่มแต่ละใบทำทีให้เลอะด้วยข้าวต้ม ข้าวสวย เนยใส เนยข้น ขนม ผลไม้ พอรุ่งเช้าครหทินก็ได้ไปที่เรือนของสิริคุตแล้วถามว่าสหายท่านจัดแจงสถานที่และเครื่องสักการะแก่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายแล้วหรือ สิริคุตตอบว่าข้าพเจ้าจัดแจงแล้วข้าวต้มข้าวสวยขนมนมเนยอยู่ในตุ่มใหญ่หลังเรือนนั่นปะไรส่วนอาสนะก็ปูลาดไว้อย่างดีระหว่างเรือนสองหลังของข้าพเจ้านู่น ครหทินเห็นอย่างนั้นก็ยิ้มอย่างพอใจแล้วก็กลับไป แล้วก็รีบไปส่งข่าวแก่พวกนิครน ทิ้งระยะสักพักนิครนทั้งห้าร้อยรูปก็เดินทางมาถึงสิริคุตที่ยืนรออยู่แล้วรีบก้มลงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วยืนประคองอัญชลีพลางกล่าวว่านิมนต์มาทางนี้เถิดขอรับแล้วก็เดินนำพวกนิครนไปยังอาสนะที่เตรียมไว้ เบื้องหลังของอาสนะมีบริวารของสิริคุตยืนสับวางประกบอยู่ตลอดแถว เมื่อนิครนที่เดินไปถึงก่อนจะนั่งลงพวกคนเหล่านั้นก็ได้ยับยั้งเอาไว้ว่าจงรอก่อนเถิดขอรับท่านคอยนั่งพร้อมๆกัน ครั้นพอนิครนทั้งห้าร้อยได้ยืนอยู่ตรงอาสนะเตรียมนั่งแล้วสิริคุตก็ให้สัญญาณมือบริวารที่ยืนอยู่รอบๆกระตุกผ้าคลุมบ่อออกอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นิครนทั้งห้าร้อยเมื่อเห็นสัญญาณมือก็นั่งลงพร้อมกันพอดี ขาต่างคู่หน้าที่วางอยู่บนเชือกปากบ่อทิ้งน้ำหนักลงพร้อมกันทีเดียวนิครนทั้งห้าร้อยหัวขมำลงบ่อครูดพรวดเดียวเหมือนเมล็ดถั่วที่เขาเทใส่กระบุง พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อแต่ก็ขึ้นไม่ได้เพราะบริวารของสิริคุตถือท่อนไม้ไล่ทุบตีอยู่ปากบ่อ สิริคุตยืนมองความชุลมุนวุ่นวายอยู่สักครู่แล้วก็ได้ส่งสัญญาณให้บริวารของเขาอีกคราวนี้พวกบริวารไล่ต้อนพวกนิครนให้ขึ้นจากบ่อแล้วให้ออกไปทางประตูด้านหลังของเรือนแต่ก่อนที่จะผ่านออกประตูไปได้นั้นก็ต้องล้มลุกคลุกคลานกับปูนขาวที่เทราดเอาไว้อีกกองใหญ่ สิริคุตเดินตามไปแล้วกล่าวออกมาดังๆว่าการกระทำเช่นนี้เหมาะสมแล้วกับพวกท่านท่านรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ใช่หรือก่อนที่ท่านจะมาที่นี่ท่านไม่รู้หรือว่าจะเจอกับอะไร พวกนิครนนั้นทั้งเจ็บใจทั้งอับอายได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญออกมาว่าพวกเราฉิบหายแล้วเพราะท่านพวกเราฉิบหายแล้วเพราะท่าน แล้วก็พากันหนีไปที่เรือนของครหทินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ครหทินโกรธแค้นแทนพวกนิครนเป็นอันมากรีบเข้าไปกราบทูลฟ้องพระราชาพร้อมเรียกร้องค่าเสียหายให้แก่นิครนหนึ่งพันกหาปณะ พระราชาจึงมีรับสั่งให้สิริคุตมาเข้าเฝ้าเพื่อสอบสวน เมื่อสิริคุตได้มาเข้าเฝ้าแล้ว ก็ได้กราบทูลพระราชาว่า ข้าแต่สมมุติเทพ สหายของข้าพระองค์เป็นสาวกของพวกนิครน ได้พูดกับข้าพเจ้าว่า สหาย ท่านเข้าไปหาพระสมณโคดมทำไม ท่านได้อะไรจากสำนักของพระสมณโคดมหรือ ไปที่สำนักของพระผู้เป็นเจ้าของเราสิ ไปถวายทาน แล้วท่านจะได้รู้อะไรดีๆ ไม่มีสิ่งใดที่พระผู้เป็นเจ้าของเราไม่รู้ ท่านรู้อดีต รู้ปัจจุบัน รู้อนาคต รู้แม้กระทั่งว่าใครทำอะไร พูดอย่างไร คิดอย่างไร รู้ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วจะส่งผลให้เกิดอะไรตามมา ก็ในเมื่อครหทินกล่าวแบบนี้ ข้าพระองค์จึงได้พิสูจน์พระเจ้าค่ะ พระราชาหันไปตรัสถามครหทินว่า เจ้าพูดอย่างนั้นจริงหรือ ครหทินกราบทูลเสียงอ่อยว่า จริงพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงมีรับสั่งว่า เจ้าคบพวกนิครนผู้ไม่รู้แม้อุบายแค่นี้ แต่ยังอ้างตัวเองว่าเป็นครู อวดอ้างกับสาวกของพระตถาคตว่ารู้ทุกอย่าง งั้นเจ้านั่นแหละที่ต้องจ่ายค่าเสียหายแก่สิริคุตหนึ่งพันกหาปณะ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ครหทินก็ไม่พูดกับสิริคุตอีกเลย เขาเฝ้าแต่ครุ่นคิดจะแก้แค้นสิริคุต จนเวลาผ่านไปสิบห้าวัน ครหทินก็คิดออก เขารีบไปหาสิริคุตที่เรือน ทำเป็นพูดดีขอโทษขอโพยในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งสิริคุตก็ให้อภัยและขอโทษต่อครหทินเช่นกัน คราวนี้สิริคุตเป็นฝ่ายชวนครหทินไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังพระธรรมเทศนาบ้าง ซึ่งก็เข้าทางแผนของครหทินพอดี ครหทินจึงถามสิริคุตว่า พระศาสดาของท่านรู้อะไร สิริคุตตอบว่า พระศาสดาของเรารู้ทุกอย่าง รู้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีวาระจิตอย่างไรด้วยอาการสิบหกอย่างได้ ครหทินกล่าวว่า ทำไมท่านไม่บอกข้าพเจ้าเล่า ปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาซะตั้งนาน เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ท่านจงไปทูลนิมนต์พระศาสดาพร้อมกับพระภิกษุอีกห้าร้อยรูป ให้ไปรับภัตตาหารที่เรือนของข้าพเจ้าในวันพรุ่งนี้เช้าเถิด ข้าพเจ้าจะได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ สิริคุตไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน ถวายบังคม ก่อนจะนิมนต์พระพุทธเจ้า เขาได้กราบทูลเรื่องราวทั้งหมด ระหว่างตนกับครหทินให้พระศาสดาทรงสดับ แล้วกราบทูลย้ำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าครหทินนั้น ตั้งใจจะถวายภิกษาแด่พระองค์ด้วยจิตอันบริสุทธิ์หรือไม่ ขอพระองค์ทรงพิจารณา หากสมควรจงทรงรับ หากไม่สมควรอย่าทรงรับ พระศาสดาทรงพิจารณาด้วยพระญาณก็ทรงรับรู้ว่าครหทินนั้นจะทำอะไร และพระองค์ก็ทรงพิจารณาต่อว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปจะมีคุณแก่ใครบ้าง แล้วพระองค์ก็รับนิมนต์ ครหทินเมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้ารับนิมนต์แล้ว เขาก็ได้สั่งให้บริวารเตรียมสถานที่ไว้ โดยให้ขุดหลุมลึกขวางระหว่างเรือนทั้งสองหลังของตน ในหลุมนั้นให้คนขนไม้ตะเคียนมาใส่แปดสิบเล่มเกวียน สุมไฟทำเป็นฐานเพลิง ปากหลุมให้เอาไม้กระดานผุมาปิดไว้ ปูทับด้วยเสื่อลำแพนอย่างดี ปูลาดอาสนะไว้ แต่ก่อนที่จะมานั่งบนอาสนะนี้ได้ ต้องเดินข้ามหลุมเพลิงนั้นมาให้ได้ซะก่อน แม้ตุ่มเปล่าก็ทำไว้หลอกเหมือนกัน พอรุ่งเช้า สิริคุตได้ไปที่เรือนของครหทินก่อนที่พระศาสดาจะเสด็จ ครหทินก็พาสิริคุตไปดูสถานที่และสิ่งของที่เขาเตรียมไว้ สิริคุตก็เชื่อโดยสนิทใจ เพราะคิดว่าครหทินนั้นคงเลิกนับถือพวกนิครนไปแล้ว ฝ่ายมหาชนที่รู้ข่าวว่าพระศาสดาจะเสด็จมารับภัตตาหารที่เรือนของครหทิน ต่างก็พากันมารอชมพระบารมี รอฟังพระธรรมเทศนากันอย่างเนืองแน่น เมื่อถึงเวลาพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จมาถึงพร้อมพระภิกษุ ครหทินได้เข้ามากราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ แล้วรับบาตรของพระองค์ เชิญเสด็จไปยังสถานที่ที่เตรียมไว้ โดยเขาได้เดินนำทางไป แต่พอไปถึงหลุมฐานเพลิงที่มีเสื่อลำแพนปูทับอยู่ด้านบน เขากลับหยุด ยืนนิ่ง แล้วกราบทูลว่า ขอพระองค์เสด็จนำไปข้างหน้าเถิดพระเจ้าค่ะ ลำดับนั้นพระศาสดาเหยียดพระบาทก้าวออกไปเหนือหลุมฐานเพลิง ปรากฏว่าเสื่อลำแพนได้หายไปแล้ว แต่มีดอกบัวขนาดเท่าล้อเกวียนผุดขึ้นมารับพระบาทของพระองค์เอาไว้ พระศาสดาทรงเหยียบกลีบบัว เสด็จไปประทับนั่งลงบนพุทธอาสน์ที่เขาปูลาดไว้ พระภิกษุที่เดินตามมาก็ได้เหยียบดอกบัวนั้นก้าวตามพระศาสดาไปนั่งบนอาสนะเช่นกัน ครหทินเมื่อเห็นภาพนั้นถึงกับทรุดลง เหงื่อผุดขึ้นเต็มตัว รีบไปหาสิริคุตแล้วกล่าวว่า นาย ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ข้าวยาคูหรือภัตตาหารใดข้าพเจ้าไม่มีเลย สิริคุตถามว่า อ้าว ก็ท่านทำอะไรไว้ ครหทินตกใจคิดว่าเขาคาดคั้น จึงสารภาพว่า ข้าพเจ้าให้คนทำหลุมเพลิงใหญ่ดักไว้ ด้วยหวังจะให้พระพุทธเจ้าและพระภิกษุตกลงไปในหลุมนั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะไม่มีใครไปนั่งบนอาสนะได้ ภัตตาหารใดๆจึงไม่มีความจำเป็นไงเล่า ที่ท่านเห็นเมื่อเช้าก็มีแต่ตุ่มเปล่าทั้งนั้น บัดนี้พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสาวกทั้งหมดข้ามหลุมเพลิงไปได้แล้ว เพราะมีดอกบัวมารองรับพระบาท ข้าพเจ้าจะทำอย่างไรดี จะเอาภัตตาหารที่ไหนมาถวาย สิริคุตผู้เชื่อมั่นในพระบารมีของพระศาสดากล่าวว่า ช่างเถิด ท่านจงไปตรวจดูข้าวยาคูขนมนมเนยในตุ่มนั้นดู และระหว่างที่สิริคุตพูดอยู่นั้น ปรากฏว่าตุ่มเปล่าทั้งหลายที่ครหทินได้เตรียมเอาไว้หลอก เกิดมีภัตตาหารต่างๆ อยู่ในตุ่มเหล่านั้นจนเต็มทุกตุ่ม ครหทินเปิดตุ่มขึ้นมา เจอภัตตาหารอันประณีตก็ดีใจนักหนา บัดนี้เขาได้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้ว เขาได้อังคาสพระภิกษุสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยความเคารพ เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระศาสดาก็ได้ทรงกระทำอนุโมทนาด้วยพระธรรมเทศนาว่า ดอกบัวมีกลิ่นดีแม้เกิดในที่ไม่สะอาด ดอกบัวนั้นก็เป็นที่พอใจ เป็นของควรประดิษฐานไว้เหนือกระหม่อมแห่งอิสรชนทั้งหลาย ฉันใด สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือภิกษุผู้ขีณาสพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้เกิดในแหล่งมหาชนผู้ไม่มีปัญญา ก็ย่อมไพโรจน์ด้วยกำลังแห่งปัญญาของตน เห็นโทษในกามทั้งหลาย และอานิสงส์ในการออกบวช ออกบวชแล้วย่อมเจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ งดงามกว่าปุถุชนผู้ยังมืดบอดทั้งหลาย ครั้นจบพระธรรมเทศนา ครหทิน สิริคุต และมหาชนทั้งหลายรวม แปดหมื่นสี่พัน ก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระศาสดาเสด็จลุกจากอาสนะกลับพระวิหารเชตวันพร้อมกับพระภิกษุพุทธสาวก ในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง เหล่าพระภิกษุพุทธสาวกก็ได้สนทนากันในโรงธรรมสภาว่า อาวุโสทั้งหลาย น่าอัศจรรย์เสียจริง ดอกบัวผุดขึ้นทำลายกองถ่านตะเคียน รองรับพระบาทของพระพุทธเจ้า เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ดอกบัวผุดขึ้นมาจากกองถ่านเพลิงเพื่อเราผู้เป็นพระพุทธเจ้าในการบัดนี้ไม่น่าอัศจรรย์ เพราะเราคือพระพุทธเจ้า แต่ในการก่อน ดอกบัวเหล่านั้นได้ผุดขึ้นเพื่อพระโพธิสัตว์น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่า พระภิกษุทั้งหลายจึงอาราธนาขอให้พระองค์ทรงแสดงเรื่องในอดีต ซึ่งพระศาสดาได้นำเอาเรื่องในอดีตมาแสดงในอรรถกถาชื่อคติรังคารชาดก ชาดกว่าด้วยมีจิตมั่นคง จบเรื่องครหทิน